สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มนะครับและตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Shadow Fight 2 นั่นเองนะครับอาวุธพี่อาร์มตอนนี้นั้นก็เป็น glaive อันนี้นะครับดาบ2คมนั่นเอง ชุดเกราะก็เป็น Shadow Armor หมวกเป็น Silver Kabuto นะครับอาวุธเคลี้ยงก็ยังเป็นคุไนอยู่แล้วก็ เวทมนต์ก็ยังเป็น Energy Ball นะครับไม่มีอะไรที่ติด Enchant เลยนะยกเว้นคุไนนะครับเพราะว่าขี้เกียจเติมเพชรขี้เกียจเติมเพชร เป็นความขี้เกียจส่วนบุคคลนะครับห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาดเอาละครับผมไปลุยกันดีกว่าไม่รู้ว่าจะได้ถึงขั้นไปสู้กับ Wasp หรือเปล่านะครับแต่จะพยายามเต็มที่นะครับลุยเราจะได้เจอกับอันนี้ชื่ออะไรนะโบซุนใช่ไหมจำได้นายปราบเราไปเมื่อ EP ที่แล้วเขาใช้ glaive เหมือนกับเราเลยนะครับ มาเด โดนจับทุ่มยังไม่ทันไรเลยแต่อาวุธเราสู้ได้นะ มาพี่มาใกล้ๆผมใกล้ๆผมหน่อยผมฟันไม่โดนเนี่ยช่วยอยู่เฉยๆหน่อยได้ไหม ถีบไปหนึ่งทีเตะขาหนึ่งที เขาก้มพอดีนะครับทำให้เราสามารถเตะตูดเขาได้เมื่อกี้นี้ เข้ามา มา ถ้าไม่เข้ามาเราเข้าไปหาเอง อย่าพยายามให้เขาตั้งตัวได้ครับไม่อย่างนั้นเขาจะ ยัดหน้าเรา ท่านโบซุนนี้ไม่ธรรมดา อย่ามา เตะ ฟันหนึ่งทีไม่โดน อย่ามา จะกระโดดอะไรนักหนา ติดอยู่มุมตรงนั้นแหละห้ามออกมา เราไม่ให้ออกโอ้โหเขาดื้อครับพี่เขาออกมาได้ครับเขาดื้ออย่าดื้อสิ ถ้าฟันมันมี2จังหวะนะครับซึ่งก็แน่นอนอาวุธเขากับอาวุธเรามันเหมือนกันเรารู้ทางดีแต่ก็ยังเผลอไปกดตีอยู่ได้ เอาละครับผมโอ้ดูโฆษณาได้200,000เลยเหรอ เยอะจัดอะเอาดูซะหน่อยดูซะหน่อยถัดจากโบซุนก็จะเป็นบอสคนถัดไปนะครับชื่ออะไรวอลเลอร์เหรออาวุธเขาเป็นตรีศูนย์ใช่ไหม เวลเลอร์นะครับมาจาก whale ที่แปลว่าปลาวาฬหรือเปล่า โอ้โห อะไรไม่รู้แต่ที่แน่ๆเขา3ดอกไปก่อนแล้ว ทำไมพี่ตึงจังอะ ตามไปถีบดิไม่โดนครับ แต่เตะได้นะ เหยียบหนึ่งทีไม่โดนอีก เขาพิ้วเป็นพิ้วไปไหนนักหนาเนี่ยฮะ ไม่โดนอีก โดนละ กระโดดมาแทงเรา เขาก็ตีเราไม่ค่อยโดนนะหลังจากที่โดนเราโดนคอมโบแรกไปหลังๆเขาก็ตีเราไม่โดนละ โชว์หนึ่งที โอ้โห เขา จะแพ้ก่อนเหรอเนี่ย โชว์ทีไปหนึ่งที ไม่โดนโอเคได้เวลาเอาคืนครับโอเค โชคช่วยนิดนึง ก็ถือว่าโอเคอยู่ ระวังการโจมตีของเขาให้ดีเพราะเขาก็โจมตีได้รุนแรงนะครับ หนึ่งทีก่อนล่างเตะๆ โอเคถอยหลังกันมานิดนึง ต่างฝ่ายต่างเตะกันไม่โดนครับเมื่อกี้นี้ โอ้โห งัดเราไป การโจมตีของเราก็ไกลใช้ได้นะ ระยะสั้นๆนี้เราเตะก็จริงแต่ว่าดาบของเราก็ไกลอยู่ ถ้าพูดถึงนะครับ เขาจับเราทุ่มใช่ไหม เดี๋ยวก็เราก็ชนะแล้วล่ะ เตะให้มันโดนๆเถอะ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ ไม่โดนอีกก็บอกว่าเตะให้โดนๆ เรียบร้อย เวลเลอร์ครับ ชนะไปได้ ดูโฆษณาได้ 370,000 ดูโฆษณาได้เงินรางวัลเพิ่ม ถ้าดูครบก็ได้เงินเพิ่มอีก ตึงมาก ทีนี้เราก็ต้องเจอกับ Wasp แล้วนะครับ พี่อาร์มีความรู้สึกว่าด้วยอาวุธตอนนี้ไม่น่าชนะได้หรอก อาวุธยัง 23 อยู่เลยครับ ยังไม่ได้อัพเลย แต่ถ้าเราซื้ออันนี้มาก็ใช้เงินน้อยกว่าอัพอีกนะ พี่อาร์มว่าเราน่าจะซื้ออาวุธน่าจะดีกว่านะครับ แต่ก็ชอบนะ ชอบอาวุธนี้เหมือนกัน กลับไปใช้ดาบอาจารย์ดีไหมเนี่ยฮะ หรือไม่ก็ใช้ของแท้ไปเลยครับ อันนี้เรามีดาบอยู่สองเล่มนะ อย่างนั้นอย่างนี้เรามาดูเรื่องเครื่องแต่งตัวก่อนก็ดี อันนี้ 580,000 นะครับ เราอัปเกรดเครื่องแต่งตัวนี่ 880,000 นะ ถ้าซื้อใหม่ประหยัดกว่าตั้งเยอะนะครับ 580,000 แต่ว่าก็ต้องรอเวลานะครับ ถ้าซื้อมาก็ต้องใช้เวลาในการนำเข้าเนี่ยครับ มันจะมีการนำเข้านิดนึง ใช้เวลาถึง 20 นาทีในการนำเข้าสินค้านะครับ แล้วก็หมวกเลเวล 24 ถ้าเกิดเราซื้อเลย มันก็จะใช้เงินน้อยกว่าอัปเกรดนั่นเอง จัดมาสิ และแน่นอนว่าแม้แต่หมวกก็ยังต้องนำเข้า รอเวลานิดนึงครับ กำลังนำเข้าอยู่ 20 นาที โอเคครับ ชุดก่อมาแล้วแต่ยังไม่ได้กดอัปเกรดนะครับ เครื่องป้องกันเลเวล 24 นะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะสู้ Wasp ได้ไหมนะครับ ก็ลองดู ของเขาอาวุธเป็นง้าวเหรอ โอเค damage เราพอได้อยู่นะครับ เมื่อกี้เตะเข้าไปทีนึงก็ถือว่าจุกอยู่ เขาปาอาวุธขว้างใส่เราเราก็ คือถ้าเราทำ combo ดีๆก็อาจจะชนะได้อยู่ ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ พยายามอย่าโดนอาวุธเขาก็แล้วกัน พี่โอ้โห ทุ่มทีนึง เวทนี้มันเหมือนของมันชื่ออะไรนะโวคาโนนะครับ โอเค เราลองดูทิศดูทางนิดนึงครับ อาจจะต้องจับทางจับหลักกันนิดนึง เพราะเราก็เพิ่งเคยสู้กับ Wasp ครั้งแรก และก็น่าจะต้องสู้กันอีกหลายๆครั้ง อะไรพี่อย่ามาโชว์หนึ่งทีไม่โดนด้วย เขากาดได้ ทำไมเขาพิ้วเหลือเกิน กระโดดถีบหน้าก็ไม่โดน dropkick ไปหนึ่งที เตะหนึ่งที ล่างเตะเตะ แล้ว skill อะไรมันขึ้นมาน่ะ เป็น skill พระอาทิตย์2อันนะครับ ยังสู้ไม่ได้ครับ ยังสู้ไม่ได้ นิดนึงนิดนึงนิดนึง 3 รอบใช่ไหม โชว์หนึ่งที เตะหน้าหนึ่งที damage ไม่ออกเลยครับ เลือดเขาไม่ลดเลย โอเคเริ่มลดละเริ่มลดละ โดนงัดขึ้นพอดีอาวุธยังไม่ถึงครับอาวุธยังไม่ถึงไม่เป็นไรเราไป เก็บเงินอัพของก่อนก็ได้ครับณจุดนี้ อย่างนั้นอย่างนี้เราไปฟาร์มก่อน โอ้โหเลือดแทบไม่ลด ลดหน่อยเถอะพี่ นิดนึงนิดนึงนิดนึงก็ยังดีล่างเตะเตะเตะหนึ่งที โชโชโช เริ่มละเริ่มลดละใช้ได้ใช้ได้ โดนไหมนะไม่โดนครับเราอะโดน โอเค อาวุธเขาเป็นขวาน ระวังให้ดีขวานของเขาไม่ธรรมดาล่างเตะเตะ back kick โดนงัดครับจริงๆเราก็งัดได้นะอ้าว เขางัดเรางัดเขาทุบลงครับ เขาบอกว่าจะงัดอะไรยำมางัด พลังขึ้นเต่าไปหนึ่งที ก้มหลบได้เกือบเหมือนกัน ล่างเตะๆเกือบโดนงัดขึ้นเมื่อกี้นี้ ทีบหนึ่งที เข่าหนึ่งทีก้านคอหนึ่งทีแล้วก็ล่างเตะๆเป็น combo ครับ combo หากิน โดนงัด โดนเรียบร้อยอย่ากระโดดเข้ากำแพงเพื่อนสุดท้ายพี่อาร์มเลือกที่จะซื้ออาวุธใหม่นะครับไม่อัปเกรดแต่เลือกที่จะซื้อใหม่ไปเลยเดี๋ยวเราไปลองใช้อันนี้ก่อนว่าเป็นยังไงนะครับซ้อมซ้อมซ้อมโจมตีธรรมดาเป็นแบบนี้ มี combo ไหม combo ก็จะขว้างตุ้มไปครั้งที่2นะครับ หลังโจมตีจะเป็นแบบนี้ หน้าโจมตีเป็นแบบนี้ บนโจมตีเป็นแบบนี้โอเคโอเคโอเคล่างโจมตีเป็นแบบนี้มันช้ามากเลยนะเนี่ยหน้าโจมตีโจมตีแบบนี้3 combo เพราะฉะนั้นตอนนี้อาวุธก็จะเป็นกุสลิงามะนะครับแล้วก็อาวุธก็เป็น Mantle of Night เอ้ยไม่ใช่เครื่องป้องกันเป็น Mantle of Night หมวกเป็น Claw of Night นะครับส่วนอาวุธปลายังคงเป็นคุไนเหมือนเดิม Energy Ball เหมือนเดิมนะครับยังไม่ได้อัปเกรดอะไรทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเราก็อัปเกรดซะอัพไป1ระดับอัพไปอีก1ระดับแล้วก็ ไหนๆอันนี้ก็ต้องใช้ละอัพไปอีก1ระดับใช้เงินไม่มากครับแล้วก็ไปฟาร์มของ มาสู้ตรงนี้เลยครับฟาร์มของต่อวันนี้เราจะต้องเอา Wasp ลงให้ได้การมาฟาร์มของนี่ก็เหมือนกับว่าเราได้ทำการเรียนรู้อาวุธนี้ไปเรื่อยๆนะครับชึบ ก็ถือว่าเร็วนะ เร็ว ใช้ได้เร็ว และเร็วและเร็วแล้วเหมือนมันโดนหัวด้วยนั่นน่ะใช่ไหม เราอะโดนหัว โดนโอเคใช้ได้ครับ ยาวๆแบบนี้ ยาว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 โอ้โหโอ้โหยาวยาวสั้นๆอย่าลืมว่าอาวุธเรายังไม่ได้อัปเกรดมาเสร็จนะครับ เต็มหน้า โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรามัวแต่ลองอาวุธอยู่ ก็คือ ถือว่าเร็วใช้ได้เลย เร็วใช้ได้ปาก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  เคียวโซ่นี้ไม่ธรรมดานะเนี่ย back kick กลับมาล่างเตะเตะ กระโดดถีบหนึ่งทีอาวุธเควียง ฟันไปหนึ่งทีแล้วก็ปาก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  เขาเรียกว่าถ้าฟันมั่วนะครับอ้าวเราแพ้แล้วเหรอเนี่ยลืมดูพลังไม่เป็นไรไม่เป็นไรอาวุธเรายังอัปเกรดอยู่นะครับอ้าวอัปเกรดเสร็จแล้วนี่อ้าวเสร็จเหมือนกันครับหมวกก็เสร็จเพราะฉะนั้นอาวุธของเราคุซาริงามะก็จะเสร็จด้วยเยี่ยมความยากลดเหลือเป็นระดับ hard เลยทีเดียวถ้างั้นก็อัพต่อไปเลย140,000 180,000 110,000เอาเป็นก่อก่อนเอานี้มาก่อนไหนลองแก้มือสิเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่พี่เปลกครับพี่เปลก เปลกคำนี้แปลว่าโรคระบาดเอาล่ะเรารู้ระยะของอาวุธเราเป็นอย่างดีแล้ว โอเคแต่พอมันอัพมาแล้วมันง่ายไง ล่างเตะๆหัวหน้าหนึ่งที กิ้งอะไรนักหนาฮะ มั่วละระยะเริ่มมั่วละกระโดดหลบมันกระโดดหลบได้ที่ไหนเราอาวุธเคลี้ยงน่ะมันต้องกิ้งเอ้ย อะไรพี่ คือถ้าเกิดเรา ถ้าเขาโจมตีเราพลาดหนึ่งครั้งอ่ะคือเราหวดหน้าเขาได้เลยอาวุธเราไกลครับ นั่นแหละ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ มันสองจังหวะก้มหลบ ไม่ต้องเข้าไปบวกไกลๆ บวกกันสั้นๆใกล้ๆแบบนี้ การโจมตี combo ที่2จะไกลกว่า combo แรกนะครับ perfect บ้าบออาวุธนี้มันก็แลโกงอยู่นะ ทัวร์นาเมนต์คนสุดท้ายครับ 24/24 เจอกับพี่โอแมนครับไม่ใช่พี่โอแมน <laughs> มันต้องเป็นลุงโอแมน เป็นลุงแล้วอายุเยอะแล้วครับโอแมนแปลว่าชายชรา หวดไปหนึ่งทีหวดชายชรา อะไรพี่ยำมา ปาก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 ถอยหลังกลับรักษาระยะรักษาระยะไว้ นั่นแหละครั้งแรกพลาดคือโอกาสของเราปาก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 เยี่ยมถอยหลังกลับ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  อะไรล่ะพี่ ประชิดตัวก็ได้นะยังไงก็ได้ได้หมดล่างเตะเตะ ถีบไปหนึ่งทีเข่าหนึ่งทีจบ perfect ไหมเนี่ยไม่ perfect นะครับเพราะว่าเรา โดนโจมตีติดการ์ดไปทีนึงมั้งเขาโจมตีเราโจมติดการ์ดไปหนึ่งทีก็เลยไม่ perfect ก้มเนี่ยอาวุธคว่ำต้องขว้างแบบนี้นี่นี่นี่อย่างนี้ อย่าเข้ามาใกล้เรากลัว เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอาวุธเขาหลุดมือเลยเหรอ ไออาวุธหลุดมือเนี่ยน่ากลัว ทีบไม่โดนครับโดนเป็นล่างเตะๆไปก่อน โอ้โหวิ่งมาทำไมครับ แล้วก็ฟักฟักปักปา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 กท่าฟันแบบมั่วๆเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห จุก ลุกขึ้นมา นั่นแหละเขาดันกิ้งเข้ามาหาเราอีกล่างเตะเยี่ยม ระยะประชิดก็ได้ เราถีบได้อยู่ ถีบระยะประชิดอะบ้าบอมีที่ไหนแต่มันก็ได้นะ เรียบร้อยครับทัวร์นาเมนต์ครบแล้วแล้วก็คุสริงามะ ก็อัพเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยทีนี้เราควรอัพอะไรดีมันเหลือตังค์อีกไม่เยอะไปครับอัพคุสริงามะก่อน อัพเกรดไปหนึ่งทีเอาเพชรจุดเวลานับถอยหลังเยี่ยมคุซาริงามะตอนนี้ เลเวล24อัพเกรดครั้งที่3นะครับไหนดูซิลองสู้วอปดูว่าจะสู้ได้ไหมนะครับระยะอาวุธเรารู้แล้วอัปเกรดอาวุธเราก็อัพแล้วแต่เครื่องป้องกันเรายังกากอยู่นิดๆอาจจะเสียเปรียบเขานิดๆหน่อยๆนะครับมีให้แก้ตัว3ครั้ง ต้องชนะ3ใครชนะ3ครั้งก่อนคนนั้นชนะ ปาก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  หวดหน้าไปหนึ่งที โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น ฟันหนึ่งที อย่าเข้ามาหาเราเรากลัว อย่าเข้ามาใกล้เราเรากลัวโอ้โหฟันสองทีเรียบร้อยครับ ปาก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 เฮ้ย perfect บ้าบอ จริงอะ จริงเหรอ มา เตะหนึ่งทีอย่าเข้ามาใกล้เราเรากลัว บอกว่าอย่าเข้ามาใกล้เราเรากลัวไง กระโดดแทงครับ โอ้พอจังหวะที่เขาจะปาอาวุธลับเนี่ยเราสามารถที่จะใช้หน้าต่อยๆได้นะครับถ้าหน้าต่อยๆอะ อะไรของเขาอีกน่ะ อะไรน่ะเมื่อกี้เขาทำอะไรเหรอ เขามีท่ากระโดดทะยานฟ้าแบบนั้นด้วยเหรอ โอเคเราหวดไปก่อนก้มหลบครับ ก่อนที่จะเข้าไปโดนเขาถีบยอดหน้า หวดไปหนึ่งทีรักษาระยะไว้ก้มหลบได้ไหม แล้วเราหลบไงอะ มันมีท่าพุ่งทะยานฟ้าคราวนี้ทีเดียวเราแพ้เลยอะ โอ้โห perfect ใส่เขาทีเดียวเขาเอาจริงครับพี่วอฟเอาจริงครับ ฟันไปหนึ่งทีก่อน แล้วมันรับตั้งรับยังไงเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ก้มหลบก้มหลบถ้าไม่ตายได้ก้มหลบก้มหลบเวทเดี๋ยวก้มหลบได้ก้มหลบอาวุธลับอาวุธก้มได้ ทำทุกอย่างเราทำได้ คำถามคือไอ้ท่านั้นน่ะเราก้มหลบยังไงก่อนก้มหลบไม่ได้ หรือเราก้มไม่ทัน ตะลึงเลยเดี๋ยวก่อนแล้วเราจะชนะยังไงเนี่ยแพ้อีกรอบหนึ่งครับถ้างั้นเราก็อย่าให้มันได้พุ่งเข้ามาครับ Enchantment ครับ Enchant ไปนับถอยหลัง1ชั่วโมงไม่ต้องนับได้เป็น Enchant ระเบิดโอเคอัปเกรดมาด้วยอีกหนึ่งที เยี่ยมไปอัพกันไปสู้ เอากันให้ตึงเธอจะต้องโดนระเบิดของเรา โอ้โหมาถึงแทงเราก่อนเลย นั่นแหละโดนระเบิด บึ้มบึ้มหาย โอ้โห มันน่าสงสารจริงๆยังไม่ทันไรเลยถึงแม้จะไม่ perfect แต่เราก็สามารถชนะได้นะครับ โอ้ยโดนแทงอีกแล้ว ยำมาล่างเตะๆเราโดนถีบสวน ถีบคืนบ้าง เฮ้ยเอาอีกแล้ว มันเป็นท่าอะไรของมันวะน่ะ คือ เราไม่สามารถที่จะต้านทานได้เลย ไม่รู้วิธีหลบนะครับ แต่มันต้องมีวิธีหลบ ไปพุ่งมาใหม่ไปพุ่งมาสิ เธอไปพุ่งมาสิ เราจะหลบให้ได้เลย ตามไม่พุ่งก็ฆ่ามันเลยแล้วกันถ้าอย่างนั้นก็รำคาญ คิดว่าน่าจะก้มหลบได้แต่ต้องก้มหลบให้ถูกจังหวะนะครับคิดว่านะ อย่ามา เข้ามาทำไมเตะไปพุ่งมาอีกเราจะลองหลบดูบอกให้ไปพุ่งมา เยวอฟนี่พูดไม่รู้เรื่องนะเนี่ย ไปพุ่งมา มันไม่พุ่งครับ มันใช้ท่าไฟบรรลัยกัน บอกให้ไปพุ่งมาไม่พุ่งฆ่าเลยก็ได้อะ หวดไปหนึ่งที เอาใครตายเอาเราตายเหรอเราโดนอะไรตายเมื่อกี้เนี่ย ไม่พุ่งใช่ไหมไม่พุ่งใช่ไหมระเบิดไปซะ เงาเขายังโจมตีเราได้อย่างรุนแรงอยู่นะครับอย่าลืม อย่าประมาทครับ ไม่เล่นละ งั้นก็ชนะไปเลยแล้วกัน จบเรียบร้อยวิธีการท่าพุ่งนั้นคืออย่าให้เธอได้พุ่ง ก็อย่าให้เขาได้พุ่งกันแล้วกันฉันทำอะไรลงไปวิโดบอกว่าทุกคนจะหมอบกราบแทบเท้าฉันเพียงแค่ฉันตกลงที่จะช่วยเหลือเธอเธอบอกให้ฉันทรยศพ่อของฉันนั่นคือทางเดียวที่จะแสดงให้ผู้หญิงไม่ใช่ที่จะแสดงให้ผู้ชายรู้ว่าผู้หญิงของเราก็แข็งแกร่ง Take seal มาครับ โอเคในเรื่องถัดไปเราจะได้เจอกับวีโดครับ The Greatest Temptation วีโดผู้ล่อลวงนะครับมาในที่สุดเราก็มาเล่นมาถึงเนื้อเรื่องนี้แล้ว และก่อนหน้านั้นและเราก็จะได้ไปโชกุนนะครับในเนื้อเรื่องที่ 6 ถึงเนื้อเรื่องที่ 5 และบอดี้การ์ดระดับ Impossible โอเค ณ จุดนี้เนี่ย เรายังไม่สามารถจะทำอะไรได้เลย แม้แต่ทัวร์นาเมนต์นี่ยังเป็น impossible เลยนะครับ เพราะฉะนั้นไปอัปเกรดอาวุธ ไปเก็บเวลให้ถึงเลเวล 25 ครับ โอ้ มีอาวุธให้ใช้อีกมากมายครับ แต่ขอเพียงแค่เราเลเวล 25 เราก็จะได้เข้ามาใช้นั่นเอง เอาละครับผมและนี่ก็คือ Shadow Fight 2 นะครับสวัสดีพี่ CatZGamer และเกม Shadow Fight 2 ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ น่าจะได้เล่นเนื้อเรื่องวิดีโอแล้วล่ะครับผม บ๊ายบายครับทุกคน แล้วเจอกันครับ